เอานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำงานประดิษฐ์ จากเศษวัสดุ
เหลือใช่
ที่เด็กๆชอบมันก็คือไอศครีมนั่นเองพอกินไอติมเสร็จใช่ไหมครับ
ไม้ติม
ก็จะเหลือไม้ไอติมคราวนี้ เราประดิษฐ์ ก่อขึ้นมาโอ้โหยากเหมือนกันนะครับ เห็นเห็นเห็นดูแบบนี้พอเสร็จแล้วรู้สึกว่าง่ายจริงไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ
คร
ไม่
ก็
ับ
ครับกันหลายรอบ
จะยากมาก แต่ถ้าเรามีสมาธิเราก็จะทำได้
กันหลายรอบมากเลยครับ
อ่ะนี่เมื่อกี้ คุณครูก็คิดว่าเป็นไม้เปลือยๆแบบนี้ก็สวยเหมือนกัน แต่เด็กๆก็คุยกันว่า เอออยากลงสีแบบนี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะทำให้ให้สวยกว่านี้ นะครับอ่าเราก็ใช้ใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้ หรือ ถ้าไม่ไม่มีฝาก็วางอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ ใส่ของอื่นก็ได้ ถ้ามี เราทำฝาปิดติดไปด้วยสำหรับมีฝาจะปิดนะครับนะคราวนี้ อันนี้คือสีอะคริลิก สีอะคริลิกเนี่ย สำคัญตรงไหน ตรงที่ว่า พอมันติดไปอยู่นานเลย โอ้เป็นร้อยร้อยปีเลยไม่พัง
มันสีบ้านเหรอคะ
ถ้าเด็กๆไม่ให้ปลวกมันกินนะครับ
มันสีบ้าน
อ่ะไม่เหมือนกันครับสีอะคริลิกดีกว่า ดีกว่ามาก เลอะเสื้อเปิดซักไม่ออก
ก็เคยได้ยิน
นะครับ
ก็ใช้แอค
อ่ะงั้นเราใส่
ภาพ
ผ้ากันเปื้อนคนละหนึ่งไปหยิบผ้ากันเปื้อนมาใส่คนละหนึ่ง
ภาพเพื่อนสีขาวแล้ว เดี๋ยวภาวะที่สอง พี่พี่
แค่
พี่แหลมเอ้ย
พี่แหลมอะไรน้องว่าอะไรว่าไงน้อง
พี่แหลม พี่แหลมพี่แหลม เออแต่แต่คุณแหลมบอกเออดีจะได้เป็นหนุ่มขึ้นนี้ แต่มดจะใส่ไงอ่ะ
โอ้เล็กจังเลย
มันเล็กอ่ะ
ตัวใหญ่มันก็มี
ไม่ไม่ต้องใส่หรอกแค่นี้ก็พอ
ดูข้างหลังสิทุกคนหล่อละ
อ่านั่งลง ไอเนี่ยตัวโต ใส่ให้น้องสิลูก เออสลับกัน
แลกกันเลยมาสลับกัน เหมือนของผู้หญิงแน่ เหมือนของตุ๊ซี่ เออนี่แหละโอเค
อ่านั่งได้ครับใครเสร็จเรียบร้อย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ค่อยมาดีนะ
พี่มีนพี่มีน
พอดี
พี่มีนพี่มีนมานี่เดี๋ยวผมติดข้างหลังให้
พอดี
โอ้
ไม่ต้องก็ได้มาข้างหลังอ่ะ
เออ
ก็ไหนดี
เออขอบใจ
อ่ะ
แต่ของ ตับไปใส่
อ่ะนะครับอ่ะอ่ะเด็กๆมานั่ง กันไว้ นะ
ก็แต่ตัวมันคับกัน
นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเราจะต้องเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้
พี่มีนใส่ข้างหลังให้หน่อย
สำหรับถือไว้ครับลูกสำหรับเตรียมไว้ เช็ดผูกกัน
เรดบู
เลดบูลาว เอาครับ
กระทิงแดง
อ่ะส่งให้พี่วามด้วยส่งให้พี่วามก่อนลูก
สวัสดีครับคุณกล้อง
นะครับนะนี่ปึ๊บ นี่จะเอาสีอะไร
เออ
ก็ใส่ไป แต่เนื่องจากว่ามันคงไม่สามารถระบายเป็นรูปต่างๆได้ฉะนั้นเด็กๆก็ จะเอาสีสันอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าให้มันระบายเละเทะจนจนกระทั่งมันมันไม่สวยนะครับมันหมด
อันนี้
เออนะครับ
ห้ามห้ามเลอะมือ
ครับพยายามอย่าให้อันนี้เด็กๆจะเอาสีอะไรก็ได้คุณครูยกตัวอย่างให้อันนึงอ่ะเราระบายฝาก่อนนะครับ จุ่มน้ำนิดนึง สมมติอยากได้ฝาเป็นสีอะไร
อันนี้
สีน้ำเงิน
นี่นะ นี่มันสีฟ้าสีน้ำเงินใช่ไหมครับ
มีสูตรอะไรครับ
เรายังดูเป็นสีน้ำเงินเลย
ไม่ใช่เลยจริงอันนี้น้ำเงินกว่า
เอาวะ
เอาสีอะไรเอาสีอะไรกันแน่
ม่วงมาก สีน้ำเงิน
นะสีน้ำเงิน ลงที่ฝา
ก็แต่ของเรา
นะครับเราสลับก็ได้
พี่มีมีสามช่อง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แต่จริงๆมันต้องมีช่องเดียว
ผมต้องการลองใช้ดีกว่าแล้ว
นะเด็กๆทำได้ไหมสมมติอาจจะเปลี่ยนสีเอาสีอะไรอีกต่อไปสีอะไร
สี ฟ้า
สีฟ้าอ่ะงั้นต้องล้างพู่กัน
เซเว่นเดย์
อย่าเพิ่งจับผู้การอย่าเพิ่ง
คุณกล้าอย่าเพิ่งจับ
ล้างพู่กันเอากระดาษอยู่ไหน
โอ้
เช็ดไว้เช็ดอ่ะ
หรือผู้
two
ต่อ
กันผม
อุ้ย
สีฟ้า
แล้วผมไม่เป็น
เอ๊ะบอกสบายไม่ต้องทำ
ไม่ปสปท
อืม
ไม่สบาย
สบายสบายปสปทสบาย
เห็นไหมครับ
สบายบรือ
ก็คุณครูทำให้นี่นะ
โอ้โห
อ่าอย่างนี้ทำได้ไหม
ใช่อันนี้แค่ตัวอย่าง
แล้วก็ระบายสลับสลับไปถ้าเกิดว่าเด็กๆชอบสีไหนอ่าเชิญ
เอ๊ะขอ ขอพวกกันได้หน่อยดิ
อ่าเดี๋ยวให้พี่พี่วานช่วยบีบสีให้น้องนะครับ
อันนี้สีโทนเย็น อันนี้สีโทนร้อน
โอเคพี่มาน เนี่ย ทำเสร็จแน่
อืมจะเอาไปทำไมชม
ชมพูก็เอาขาวผสมกับแดงก็เป็นแล้วครับ
นี่ไงสีอันโอ้โหดูนี้ก็ได้
ผมมีไอ้ตัวที่ใส่สีอยู่ในกระเป๋า
ไม่ต้องแล้ว
จริง
มีอยู่สองอัน
ในนี้เหรอ
อันใหญ่อันเล็ก
ที่มี ที่ใส่สีเหรอ แล้วพี่นั้นใครมีบ้างอ่ะ
ก็มีแต่พี่แหวนเลย มีสองคนพี่น้องเลยไม่ใช่สองคน คู่สิ ตัว เฮ้ยเฮ้ยเลือด
หรือ
โอ้โห เลือด สีประจำชาติครับ สละเลือดถูกยันชาติเลือด ประเทศ
เรือ
ทุก